ทุกคนจะเห็นโพสต์หน้าเฟซหรือว่า อะไรต่างๆนานาว่าทรายอะตั้งใจที่จะลดน้ำหนักมาตลอด มีความอยากที่จะลดน้ำหนักมาตลอด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับทรายอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง SaiChiChayapa วันนี้ทรายจะมารีวิวประสบการณ์ลดน้ำหนัก สิบ กิโลที่ผ่านมา มันเริ่มมาจากตอนที่ ไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลแล้วได้เจอคนที่แบบเป็นเบาหวานเยอะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเริ่มดูแลตัวเองแล้ว เพราะว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆค่ะ จุดพีคที่สุดก่อนที่ทรายจะลดน้ำหนักก็คือ เก้าสิบสอง กิโล แล้วแบบมันแน่นไปหมดเลย มันแน่นมาก แล้วเวลาไปเติมน้ำมันใช่ไหม เวลาจะแบบ ก้มตัวเปิดถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย มันก็อึดอัดไปหมด หน้าก็แน่น ชุดก็แน่น ใส่เสื้อผ้ายากมาก สำหรับทรายนะคะ สิ่งสำคัญในการ ลดน้ำหนัก หรือว่าสิ่งสำคัญในการดูแลสุขภาพก็คือการควบคุมอาหาร แล้วก็การออกกำลังกาย มันเป็นอะไรที่ดีนะ จากปกติกินข้าวแบบเยอะมาก ตอนนี้ก็เลยแบบลดข้าวลงเยอะมาก เหลือแค่แบบวันละทัพพีสองทัพพีให้แบบ หายอยากอะไรอย่างเงี้ย มีออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงขึ้น วันละครึ่งชั่วโมงขึ้นไป อาจจะไม่ได้ออกทุกวัน แต่ว่าก็พยายามออกให้แบบบ่อยที่สุด แล้วก็พยายามลากตัวเองที่แบบขี้เกียจมากใช่ไหม ก็คิดว่าเออเอาแค่นี้วันนี้เอาแบบทำยังไงก็ได้ให้ฉันแบบได้ออกกำลังกายอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง สามสิบห้า นาที ถามว่าควบคุมอาหารยังไง ควบคุมอาหารก็ ลดปริมาณเฉยๆในช่วงที่ผ่านมา อยากกินเค้กก็กินบ้าง อยากกินของหวานก็กินบ้าง อยากกินไก่ทอดก็กินบ้าง หรือว่าอยากกินข้าวก็กินไปบ้าง แต่ว่าทรายจะเริ่มกินข้าวตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงเย็น หลังหกโมงเย็นก็คือไม่ได้กินอะไรเลย ช่วงนั้นก็แบบมีโอกาสทบทวนกับตัวเองว่า เออที่ผ่านมาเราเคยพยายามทำอะไรเพื่อที่เราจะแบบ ได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือยัง เราอยากนู่นอยากนี่ อยากได้หุ่นสวยๆ แต่ว่าขี้เกียจออกกำลังกาย ชอบกินของหวานของมันของทอด แล้วมันจะได้ไหมจ๊ะ ก็ลองปรับโฟกัส ลองตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ว่า ทำยังไงฉันถึงจะ ไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้ ผลลัพธ์ที่ดีก็คือ หนึ่ง เรามีความมั่นใจในการถ่ายรูปมากขึ้น สอง เราใส่กางเกงเก่าๆได้ กางเกงตัวที่ซื้อมาเราก็ใส่ได้ เสื้อผ้าเราก็ใส่ง่ายขึ้น ไม่อึดอัดเท่าไหร่ แล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้น อ่า อันนี้เป็นข้อดี แล้วก็น้องกวางอ่ะซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักแบบที่มันสามารถบลูทูธเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ ผลลัพธ์มันยังไม่ดีเท่าไหร่ ก็ทรายจะพยายามปรับปรับในครั้งต่อๆไปว่าปรับการกินให้แบบกินน้ำมากขึ้น กินโปรตีนมากขึ้น ซึ่งตอนนี้แบบยังไม่ได้ ทุกอย่างที่พูดมาน้ำโปรตีนมันยังต่ำอยู่ น้ำหนักลดเร็วขนาดนี้มีตัวช่วยไหม ก็ของทรายนะคะทรายก็มีตัวช่วย ก็คือหนึ่ง ทรายใส่สายรัดเอวด้วย เพราะว่า ก่อนที่จะลดน้ำหนักอะ เราไปโรงพยาบาลแล้วมีคนทักว่า ทำไมถึงปล่อยให้คนท้องมาเข็นรถเข็น เฮ้ยมันเฟลมาก เออ ค่ะทุกคนก็เข้าใจเขาแหละ แต่ว่าพอเราใส่สายรัดเอวเราก็แบบมีความมั่นใจมากขึ้น มีตัวช่วยนั่นแหละ มีอาหารเสริมที่เขาขายกัน อย่างเช่นแบบพวกโกโก้ ชาเขียว แล้วก็กาแฟอะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันช่วยเยอะนะ มันทำให้เราแบบอิ่มนานมากขึ้น แล้วก็ ถามว่าปากมันยังหิวไหม ปากมันก็ยังอยาก อยากไปหมดเหมือนเดิม ท้องมันก็ เออ มันคือ ท้องมันก็อิ่มนะ มัน มันช่วยมากเลยนะ มันแบบทำให้เรารู้สึกว่า เออ ท้องเราอิ่มแล้วนะ เราจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ซึ่งถ้าเป็นคนเดิมก็คงบอกว่า โอ๊ย ฉันเสียดาย ฉันกินต่อได้ไหม ฉันขอกินต่อเถอะ ฉันอยากกินอีก แต่ว่าอีนางเป้าหมาย มันก็บอก เธอจะ เธอจะไปให้ถึงไม่ใช่หรอ เธอก็ต้องหยุดกินอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบเรื่องราวการลดน้ำหนักที่ผ่านมาของทรายนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าการลดน้ำหนักแบบนี้มันจะไปถึงเป้าหมายได้จริงๆไหม มันจะโยโย่ไหม หรือว่าเมื่อไหร่ทรายจะหนัก ห้าสิบห้า แล้ว ทรายจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า ก็ช่วยกด subscribe ติดตามดูกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ทรายจบไว้แค่นี้ก่อนละกัน ยังไงก็มาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนนะที่ดูจนจบ บ๊ายบาย ขอบคุณจริงๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ